ความสุขเล็กๆ บางทีก็เกิดขึ้นได้ง่ายๆ จากกาแฟแค่แก้วเดียวนะคะ Happy มอมอสวัสดีค่ะ วันนี้มอมอพาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่สวยๆที่ระยองอีกแล้วนะคะ เป็นคาเฟ่ที่มาบ่อยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าค่อนข้างสงบแล้วก็มาแล้วก็แบบเหมือนได้ผ่อนคลายได้ชาร์จพลังงาน แทบจะเรียกว่าเป็นคาเฟ่แบบ private zone เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้มีอยู่คาเฟ่เดียวแค่นี้เลยนะคะ แล้วตอนนี้เป็นหน้าฝนหน้าทำนาด้วยนะคะ ต้นข้าวกำลังสวยมากๆเลย ก็เลยทำให้ช่วงนี้มอมอชอบมานั่งบ่อยๆนะคะ แล้วดูจังหวะนี้ค่ะทุกคน ลมพัดต้นข้าวสวยมาก จังหวะพอดีที่วิ่งลงมามากๆเลยค่ะ คือแสงแดดส่องกระทบต้นข้าวแล้วก็มีลมพัดผ่านมาโอ้โห ฟินมากเลยจังหวะนี้ ตอนที่กำลังยืนถ่ายรูปตรงนี้นะคะ รู้สึกรีแลกซ์แล้วก็เหมือนได้ใช้ธรรมชาติบำบัดรู้สึกแบบผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ แล้วยิ่งได้กินชาเขียวมัทฉะแบบนี้กลางทุ่งนาเขียวๆแบบนี้โอ้โห ความฟินนี่เพิ่มขึ้น 300%เลยค่ะ หยุดยาวนี้มาเที่ยวได้นะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากจะมาคาเฟ่นี้บ้างนะคะ ก็ปักพิกัดมาที่แสงหิรัญคอฟฟี่ได้เลยค่ะ อยู่แถวบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ มาเที่ยวกันได้นะ หยุดยาวนี้ออกไปเที่ยวกันนะคะ